สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยฤดูหนาวกันนะคะ เด็กๆจะไปดูซิว่าอากาศหนาว เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตนในฤดูหนาวอย่างมีความสุข เด็กๆจะต้องทำยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
เรื่อง 1. ฤดูกาลต่างๆในประเทศไทย 2. สภาพอากาศในฤดูหนาว การป้องกันอากาศหนาวเย็น 3. สภาพภูมิอากาศในฤดูหนาว 4. การดูแลสุขภาพร่างกายในฤดูหนาว และ 5. ความแตกต่างของฤดูหนาวในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ว้าว น่าเรียนมากๆเลยนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูกาลต่างๆในประเทศไทย เด็กๆทราบไหมคะว่าประเทศไทยเรามีกี่ฤดูกาล ประเทศไทยของเรานะคะ มี 3 ฤดูกาลคือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ แล้ง และลมแรงค่ะ การป้องกันอากาศหนาวเย็นก็คือ การสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆ และห่มผ้าให้อุ่นค่ะ เด็กจะได้เรียนรู้เรื่องสภาพภูมิอากาศในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าสภาพภูมิอากาศในฤดูหนาวเป็นยังไงบ้าง สภาพภูมิอากาศในฤดูหนาวนะคะ ก็คือ แห้งแล้ง และลมแรงค่ะ วันดูแลสุขภาพร่างกายในฤดูหนาวค่ะ ค่ะ ในฤดูหนาวนะคะ เป็นฤดูที่หลายคนมักป่วยกันง่ายและเยอะมากเลยค่ะ จึงเป็นช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนที่มักจะหนาวได้ง่าย จะต้องเตรียมตัวดูแลสุขภาพตนเองให้ดี ซึ่งคุณครูมีเคล็ดลับดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เคล็ดลับที่ 1 การสวมใส่เสื้อผ้าให้หนาๆ ควรเลือกใส่เสื้อผ้าที่มีความหนาเพียงพอ และให้ความอบอุ่นที่ร่างกายต้องการ ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่ 2 การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ในหน้าหนาวนี้ โรคหวัดมักจะเกิดขึ้นได้ง่าย และแทบกับทุกคน ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ คือการสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย โดยวิธีการง่ายๆ คือ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ เคล็ดลับที่ 3 การดื่มน้ำอุ่นหรือเครื่องดื่มอุ่นๆ จะช่วยบรรเทาความหนาวได้ดี อีกทั้งน้ำอุ่นยังช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราได้อย่างดีเยี่ยมด้วยนะคะ หากใครที่ชอบดื่มน้ำเย็นช่วงนี้ควรงดไปก่อนนะคะ แล้วหันมาดื่มน้ำอุ่นกัน เคล็ดลับที่ 4 การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายได้รับความอบอุ่นภายในนะคะ และนอกจากจะทำให้ร่างกายคลายหนาวได้แล้ว การออกกำลังกายยังทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ และเคล็ดลับสุดท้าย การอาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็น หน้าหนาวร่างกายของเราจะต้องได้รับความอบอุ่นมากที่สุด จึงจะห่างไกลจากโรคหวัดต่างๆได้ ฉะนั้นการอาบน้ำอุ่นจะช่วยถนอมอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติคงที่ได้ดี แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรอาบน้ำอุ่นบ่อยเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ผิวแห้งเสียได้เช่นกันค่ะ
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ฤดูหนาว และประเทศไทยของเราก็จะมี 3 ฤดูนะคะ ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือ คุณครูนกจะให้เด็กๆอัดคลิปมาส่งในหัวข้อ เด็กๆจะปฏิบัติตนอย่างไรในฤดูหนาวอย่างมีความสุขนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูนกกับคุณครูพิกุลรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ